ทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในสิบของสหกรณ์ที่ลงทุนการบินไทยมากที่สุด ตอนนี้เราอยู่ในสายกับรองศาสตราจารย์ ดรนพพร ลีปรีชานนท์ค่ะ ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณกอย่าครับสวัสดีครับคุณฟังครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ เมื่อสักครู่นี้ข้อมูลถูกต้องนะคะ สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถือว่าติดหนึ่งในสิบของสหกรณ์ที่ลงทุนในการบินไทยมากที่สุด
อืมก็เวลาพูดถึงหนึ่งในสิบเนี่ย <coughs> ก็คือเราเป็นผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ดีกว่านะแล้วก็ลงทุนซื้อตราสารหนี้
ค่ะ
นะครับ ที่ได้ผลตอบแทนที่คงที่แล้วก็เงินต้นเนี่ยก็ยัง คงอยู่ ต้องเวลาพูดถึงว่าลงทุนในในในการลงทุนเนี่ยต้องเรียนคุณกอย่าแล้วก็ผู้ฟังว่าการลงทุนมันมีหลายรูปแบบนะ <coughs> ถ้าพูดถึงเราพูดถึงการบินไทยเนี่ยคนอาจจะนึกถึงเรื่องการลงทุนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เรื่องเรื่องหุ้นสามัญอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็หุ้นสามัญซึ่งเราซื้อหุ้นเนี่ยมันมีตลาดเนี่ยมีความผันผวนราคามันจะขึ้นลงตลอดเวลาทุกๆนาทีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากรณีที่เราลงทุนเนี่ยเราลงทุนฝั่งหนี้ไม่ใช่ฝั่งทุนคือถ้าเป็นถ้าเป็นส่วนที่เป็นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเรียกว่าฝั่งทุนก็คือว่าผู้ลงทุนเนี่ยอยู่ในฐานะที่เหมือนกับเป็นเจ้าของกิจการด้วยก็คือถ้าเกิดว่ามี
อืม ค่ะ
<coughs> มีการเอาเงินไปซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นหุ้นสามัญเนี่ยถ้าใครมีปริมาณสัดส่วนหุ้นในหุ้นสามัญมากเนี่ยก็จะมีส่วนจะมี ความเป็นเจ้าของกิจการซึ่งหมายความว่าคือถ้ามีเกินกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ ที่มีอำนาจในในการตัดสินใจในองค์กรได้เลยอย่างเช่นรัฐบาลตอนนี้ก็คือถือหุ้นไว้
อืม
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็กระจายหุ้นให้กับประชาชนทั่วไปซึ่งการบินไทยเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ ค่ะทาง
เอาล่ะคราวนี้ในส่วนในส่วนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยไปลงทุนเนี่ย <coughs> ไม่ใช่ส่วนนั้นฮะต้องย้ำว่าไม่ใช่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับหุ้นสามัญ
ค่ะ
แต่เป็นการลงทุนในหุ้นอ่าผู้เพราะเราที่เล่นคือหุ้นกู้แต่จริงๆแล้วมันก็คือตราสารหนี้เอกชน
ค่ะ
นะครับตราสารหนี้เอกชนเนี่ยเป็นลักษณะการลงทุนเหมือนเป็นพันธบัตรนะฮะเราเราเคยได้ยินพันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือพันธบัตรแบบเขาเรียกว่าบอนด์นะฮะเป็นพันธบัตรที่เป็นของเอกชน
อืม
ซึ่งมีคุณลักษณะคือเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งซึ่งผู้ที่ที่ที่ผู้ที่ขายพันธบัตรเนี่ยผู้ที่ออกพันธบัตรเนี่ยจะมีฐานะที่เป็นลูกหนี้เพราะว่าเขาเขาต้องการระดมทุนเขาก็เลยต้องออกพันธบัตรในวงในในจำนวนเงินค่าค่าหนึ่งแล้วก็ประกาศให้กับประชาชนทั่วประเทศเนี่ยเขาซื้อได้ปกติโดยมีข้อเสนอว่า
ค่ะ
<coughs> พันธบัตรเนี่ยเมื่อซื้อด้วยจำนวน X บาทเนี่ยก็จะมีระยะสัญญาเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเช่นสามปีเจ็ดปีหรือสิบปีก็ตามโดยหลักเนี่ยถ้าสัญญาระยะสั้นเนี่ยผลตอบแทนจะน้อยระยะยาวก็จะผลตอบแทนจะมาก
ค่ะ อืม
อันนั้นเนี่ยเราเราก็เองเราก็ในการซื้อมาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเขาก็จะขายเปิดมาแล้วก็ต้องไปจอง ของธรรมศาสตร์เนี่ยเราเองเนี่ยเราได้มีการสะสมซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ในปัจจุบันเนี่ยจนมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะฮะตอนนี้เราได้ผลตอบแทนนะฮะที่เป็นดอกเบี้ยเฉยๆนะนะเรามีจำนวนเราจะมีจำนวนหุ้นกู้ที่ซื้อมาเนี่ยหลายสิบสัญญานะแต่ละแต่ละสัญญาเนี่ยก็หลายสัญญาก็พ้นกำหนดแล้วเราก็ได้เงินต้นคืนครบแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็แต่ละสัญญาก็จะมีดอกเบี้ยซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะฮะบางสัญญาไม่ได้
ค่ะถือว่าสูงนะคะ
สูงครับสูงมากก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ที่ที่ดีครับเพราะว่าแต่ว่าแต่ว่าก็สู้ตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้เพราะว่าบางทีถ้าเกิดปุ๊บก็ได้
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนั้นแต่ว่ามันผันผวนมากนะฮะ
อืม
แต่ในหุ้นกู้เนี่ย ผลตอบแทนจะคงที่เลยนะฮะตามสัญญาที่กำหนดไว้ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
<coughs> ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการลงทุนในหุ้นกู้เป็นการลงทุนที่มั่นคงและความเสี่ยงต่ำมากเพราะว่าเราเนี่ยลงทุนภายใต้กฎหมายที่กำหนดว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศเนี่ยจะลงทุนในในหุ้นกู้ได้จะต้องเป็นหุ้นกู้ที่ได้รับการจัดลำดับนะครับจากบริษัทจัดลำดับที่เชื่อถือได้เนี่ยที่ตามที่สหกรณ์ตามที่คณะกรรมการพัฒนาสหกรณ์กำหนดเนี่ยต้องอยู่ไม่ต่ำกว่าระดับ A ลบ
ค่ะ
แต่แต่การบินไทยเนี่ยเขาถูกจัดลำดับอยู่ในระดับ A เพราะว่าเขาเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นดีมาตลอดมันเพิ่งเกิดเหตุอะไรบางอย่างที่ไม่คาดหมายซึ่งเราคนที่ซื้อณขณะนั้นเนี่ยคาดหมายไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยประเด็นก็คือว่าเราซื้อมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยที่เป็นผลตอบแทนคืนมารวมทั้งสิ้นนะครับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเศษแล้วนะ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนี่คือเฉพาะดอกเบี้ยนะฮะเงินต้นเรายังอยู่นะฮะแต่ว่าหลายสัญญาก็จะได้ได้ได้รับคืนมาแล้วปัจจุบันเนี่ยเงินที่เราเป็นเงินต้นที่ยังค้างอยู่ที่ยังไม่ยังไม่ครบกำหนดเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
สองพันสามร้อย ล้าน
อืม
นะฮะอ่าซึ่งซึ่งเราเพิ่งได้รับคืนมาอีกสองร้อยล้านเมื่อปีเมื่อเดือนเดือนเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่ไม่ใช่ตอนนี้เนี่ยยอดเงินที่อยู่ในในพอร์ตหุ้นกู้ของการบินไทย
ค่ะ
ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านตามตามที่เป็นข่าวแล้วนะฮะนั่นนั่นคือยอดตัวเลขเก่าที่มันอยู่ในสิ้นปีอ่าปิดบัญชีปีที่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่
อืม ค่ะ
สองพันสามร้อย ล้านแล้วผลตอบแทนที่เราได้มาแล้วทั้งหมดเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยที่มามัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี้ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังกำลังจะจะกำลังจะสื่อกำลังจะสื่อกับคุณผู้ฟังคุณปอยาคือว่าคุณหลายท่านเนี่ยกังวลใจว่า
ค่ะ
<coughs> ผู้ที่ลงทุนในหุ้นกู้หรือตราสารหนี้เอกชนเนี่ย จะมีเงินเงินที่ลงไปเนี่ยจะสูญหายไปหรือจะจะเป็นศูนย์ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับย้ำว่าเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะฮะด้วยหลักการก็คือว่า
ค่ะเป็นไปไม่ได้เลยเหรอคะอาจารย์
เป็นไปไม่ได้ที่เป็นเป็นศูนย์เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้ครับต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้นะฮะต้องบอกว่าเป็นได้อย่างแท้แต่คราวนี้อย่างนี้ครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าสถานะของการบินไทยเป็นยังไงถ้าเลวร้ายที่สุดเนี่ยเอาบอกว่าเลวร้ายที่สุดนะครับก็คือเขาเนี่ยตกอยู่ในสภาวะที่ต้องมีผู้ฟ้องล้มละลายถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่ผู้ฟ้องล้มละลายเนี่ยตามกฎหมายล้มละลายนะครับกฎหมายว่าด้วยล้มละลายเนี่ยมันจะมีสอง track ก็คือ
อืม
track หนึ่งก็คือฟ้องล้มละลาย
ค่ะ
กับ track นึงก็คือเข้าไปร้องต่อศาลเพื่อขอฟื้นฟูกิจการนะครับอยู่ในกฎหมายฉบับเดียวกันในการฟ้องล้มละลายได้เนี่ยผู้ฟ้องต้องเป็นเจ้าหนี้เท่านั้นนะครับตัวเองเนี่ยฟ้องล้มละลายตัวเองไม่ได้
ค่ะ อืม
หมายความว่าการบินไทยเนี่ยเขาจะยื่นต่อศาลว่าขอให้ล้มละลายไม่ได้แล้วเวลาข่าวบอกว่าปล่อยให้ล้มละลายเนี่ยแปลว่า
ค่ะ
มันมีเงื่อนไขคือว่าการฟ้องล้มละลายได้ต่อเมื่อเจ้าหนี้ต้องพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินเนี่ยมีค่าน้อยกว่าหนี้สินเพราะหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม ค่ะ
จนทำให้หนี้สินเนี่ยมีมูลค่ามากมากกว่าทรัพย์สินไปแล้ว
อืม
ถึงจะเข้าเงื่อนไขในการฟ้องล้มละลายได้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วผู้ฟ้องต้องเป็นเจ้าหนี้เท่านั้นด้วยอันนี้เงื่อนไขถูกไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในการที่บอกว่าถ้าจะปล่อยล้มละลายแต่ว่ารัฐต้องปล่อยให้จนกระทั่งรายรายไอ้ตัวหนี้เนี่ยมันมากกว่าทรัพย์สินถึงจะมีผู้ไปยื่นฟ้องได้เอาละใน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 กรณีปัจจุบันเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองแสนห้าหมื่น ล้านหนี้สินที่อยู่ที่ประมาณ
อืม
สองแสนสามหมื่น ปลายๆหรือประมาณ สองแสนสี่หมื่น สองแสนสามหมื่น
อืม
ปลายๆซึ่งยังมีทรัพย์สินมากกว่านี้อยู่อีกหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปฟ้องล้มละลายณปัจจุบันและอีกอีกพักพักใหญ่เลยฮะอีกนานเลยครับถึงจะถึงจะเป็นอย่างนั้นคราวนี้ประเด็นแบบนี้ครับประเด็นคือว่าเป็นไปได้ที่ว่ารัฐเนี่ยอาจจะอาจจะในฐานะที่เป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของเจ้าของกิจการเนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะยื่นทำแผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลได้นะครับโดยการที่จะที่จะโดยการที่จะเชิญเจ้าหนี้เข้ามารับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ให้เจ้าหนี้เนี่ยมามาถ้าศาลชี้นะครับแต่ต้องให้ศาลชี้นะครับ
ค่ะ
เมื่อศาลชี้เนี่ยก็จะให้เจ้าหนี้เนี่ยเข้าไปเข้าไปแจ้งต่อต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์พิทักษ์นะฮะเพื่อที่จะได้บอกว่าใครเป็นเจ้าหนี้บ้างแล้วจะมีการแต่งตั้งเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยมาเป็นคณะกรรมการจัดทำแผนฟื้นฟูร่วมกับเจ้าของ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะเอากรรมการเนี่ยไปเจรจาต่อรองกับ เจ้าหนี้ทั้งหลายซึ่งอาจจะเป็นลักษณะขอพักชำระหนี้สักพักหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะต่อรองถ้าใครอยากได้หนี้เลยก็อาจจะต่อรองเจรจาทำ haircut ไปก็อาจจะยอม
ค่ะ
loss บางส่วนแต่ไม่มีทางที่จะแบบยกหนี้ให้อยู่แล้วฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าบอกว่าหนี้ยังไงก็ได้คืนเพราะว่าทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยถ้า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 เก็บรวบรวมได้ก็ต้องไปขายก็ต้องไปจัดการที่จะถ้าฟื้นฟูเนี่ยเขาก็ต้องมีแผนฟื้นฟูที่จะดำเนินกิจการต่อได้
อืม
หนี้ยังคงอยู่ไม่ได้สูญหายไปไหน
ค่ะ
นะในกรณีฟื้นฟูนะแต่กรณีถ้าล้มละลายเนี่ยเจ้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์เนี่ยก็ต้องเอาทรัพย์สินที่มีอยู่ไปขายทอดตลาด
อืม
พอไปขายทอดตลาดปั๊บเนี่ย <coughs> เงินที่ได้เนี่ยก็จะต้องมาจัดสรรให้กับเจ้าหนี้ อันนี้เราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ประเภทเขาเรียกว่าเงินกู้สามัญเนี่ยเอ้ยโทษทีครับเองเงินกู้เนี่ยหรือว่าตราสารหนี้กันจน
ค่ะ
จะในเจ้าหนี้ที่มีสิทธิ์ในการได้รับชำระหนี้ก่อน
ค่ะ
ลูกหนี้ประเภทอื่นเจ้าหนี้ประเภทอื่นเกือบทั้งหมดเลยยกเว้นเจ้าหนี้ที่มีประกันแต่บังเอิญเนี่ยการบินไทยไม่มีไม่มีตราสารหนี้ที่มีประกันดังนั้นเราก็จึงได้สิทธิ์ก่อนไทย
อืม ค่ะ
นะในกลุ่มในกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นหุ้นกู้ทั้งหลาย
ค่ะ
ได้สิทธิ์ก่อนหุ้นสามัญได้สิทธิ์ก่อนหุ้นบุริมสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในบรรดาทรัพย์สินทั้งหมดในกรณีเลวร้ายที่สุดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเมื่อเอามาแบ่งจัดสรรกันในกลุ่ม ลูกหนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นกว่าล้านเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็ได้รับเงินคืนอยู่แล้ว
ค่ะ อืมอืมค่ะ
นะฮะ ไม่มีทางเป็นศูนย์ได้โอเคอย่างเลวร้ายสุดนะก็ครึ่งหนึ่งหรือสองในสาม
ค่ะ
นะ ที่เราจะถ้าเกิดกรณีเลวร้ายแต่ว่าโอกาสที่จะล้มละลายก็ เป็นไปได้ไม่ง่ายหรอกครับเพราะว่าจะมีต้องมีเจ้าหนี้ไปพิสูจน์ได้เห็นว่าหนี้สินล้นพ้นตัวจนกระทั่งหนี้สินเนี่ยมากกว่าน้อยกว่าทรัพย์มากกว่าทรัพย์สินไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นประเด็นที่ผมจะชี้ให้ผมนิดเดียวผมขอเวลานิดเดียวว่า <coughs> ผมเองเนี่ยอยากที่จะชี้ให้ ทางสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศเนี่ยได้ทำความเข้าใจแล้วแล้วบทบทช่วยช่วยเหลือสหกรณ์ของท่านในตัวเองในเรื่องในเรื่องในเรื่องนี้ว่า สหกรณ์ของของของคนที่มาซื้อหุ้นเจ็ดสิบสี่เนี่ยเขามั่นคงมากครับถ้าเขาไม่มั่นคงเนี่ยเขาไม่มีเงินไปลงทุนซื้อหุ้นกู้เพื่อเอามาลงทุนหรอกครับหลักการก็คือว่าการที่ไปลงทุนแปลว่าอะไรเพราะเขาต้องมีเงินเหลือครับเงินเหลือจากการที่มีเงินเอาเงินมาฝากเนี่ยแล้วเขาต้องหาหาดอกเบี้ยไปไปให้กับผู้ผู้ฝากเนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งเขาก็ต้องเอาเงินที่ฝากเนี่ยไปไปลงทุนแสวงหากำไรเพื่อเอากำไรเนี่ยมาจ่ายดอกเบี้ยใช่ไหมฮะแล้วมีส่วนต่างแล้วก็มีเงินที่ยังเป็นเป็นเงินทุนต่อไปแล้วก็ทุนต่อไปตามหลักสหกรณ์เนี่ยก็เป็นหลักที่ช่วย
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหมู่สมาชิกก็ต้องเอาไปจัดทำเป็นทุนสาธารณประโยชน์ไปทำประโยชน์ให้กับสมาชิกนะเป็นทุนภัยพิบัติเป็นทุนการศึกษาเป็นทุนอ่าค่าเสียชีวิตทุนเกษียณซึ่งก็ต้องเอาจากผลกำไรนี่ครับเอามาจัดสรรเป็นทุนสาธารณประโยชน์
อืม ค่ะ
แล้วเอามาเป็นเงินปันผลแล้วเป็นดอกเบี้ยเฉลี่ยคืนแล้วก็ให้กับสมาชิกเนี่ยได้กู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าในท้องตลาด
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนี้ผู้ฝากก็ได้ดอกเบี้ยสูงกว่าในท้องตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในการดำเนินกิจการของสหกรณ์ที่สัญญาณก็คือว่าถ้าสหกรณ์เจ็ดสิบสี่แห่งนี้ที่เอาเงินไปซื้อหุ้นกู้ได้เนี่ยแปลว่าเขามีเงินเหลือนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้ซื้อที่เดียวเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีพอร์ตหุ้นกู้อยู่ประมาณว่าไม่ต่ำกว่าสิบสิบกว่าพอร์ตทุกทุกทุกที่แล้วเขาก็พอร์ตอื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาเลยเขาก็ได้รับชำระดอกเบี้ยเนี่ยครบตรงตามกำหนด
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาตลอดเวลา
โอเคค่ะอาจารย์
ก็เลยอยากให้ความมั่นใจว่าสมาชิกอย่าเพิ่งรีบไปถอนเงินไปถอนเงินปั๊บเนี่ยเขาก็จะไม่มีเงินเนี่ยเอามาถ้าเกิดถอนพร้อมๆกันหมดเนี่ย
ค่ะ
เงินที่จะมาเนี่ยเขาก็ต้องกลับไปเอามาจากไหนก็คือเขาเวลาปล่อยลงทุนก็ต้องไปขายธนบัตรทิ้งเสียโอกาสเขาอาจจะต้องไปกู้ยืมมาเพราะว่าเงินที่เอาไปให้เขากู้เนี่ยก็ยังไม่ถึงกำหนดที่ต้องมาคืนเขาอาจจะต้องเอาเงินเขาต้องอาจจะต้องไปกู้เสียประโยชน์ผู้ที่เป็นผู้ที่สมาชิกไปถอนก่อนกำหนดก็จะเสียประโยชน์จากดอกเบี้ยที่ที่ควรจะได้รับตามกำหนดก็ไม่ได้รับดังนั้นเนี่ยมันก็เสียประโยชน์ทั้งสมาชิกที่ไปถอนก่อนแล้วก็เสียประโยชน์ทั้งสหกรณ์ที่ถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องปรับสภาพคล่องโดยการไปถอนเงินที่ไปฝากต่อจากธนาคารที่จากจากสหกรณ์อื่นที่ได้ดอกเบี้ยดีกว่าเนี่ย
อืม ค่ะ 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 อืม
เอามาก่อนก็จะเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
แต่ยืนยันครับว่าผู้ที่เป็นสหกรณ์เจ็ดสิบสี่แห่งนี้มีฐานะมั่นคงและรวมทั้งธรรมศาสตร์ด้วยเนี่ยมีสภาพคล่องมีทุนนะฮะซึ่งสูงกว่าเจ็ดสูงกว่าเงินลงทุนที่ลงไปที่การบินไทยเนี่ยจำนวนมากอยากให้ความมั่นใจครับว่าเราสามารถเดินหน้ากิจการไปได้ตามปกติเลยครับไม่มีประเด็นอะไรครับ
อืม ค่ะ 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 โอเคค่ะอาจารย์ทีนี้อยากจะถามนิดนึงค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์พูดมาเนี่ยคืออาจารย์พยายามจะสร้างความมั่นใจว่ายังไงก็ตามเนี่ยคนที่เอาเงินมาลงทุนในหุ้นกู้ของการบินไทยเนี่ยจะได้จะไม่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะในทั้ง สี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสี่ องค์กรนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ของการบินไทย
ใช่ครับใช่ครับโดยหลักการถ้าถ้าถ้าเนื่องจากเหตุของหุ้นกู้ไม่มีผลกระทบแน่นอนครับ
ค่ะ อาจารย์คะ
มีผลกระทบมีผลกระทบประเด็นเดียวคือบังเอิญตกใจตกใจแล้วว่ากลัวจะเงินจะหายแล้วก็แห่กันไปถอนพร้อมกันหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมกันหมดเยอะๆเนี่ยประเด็นก็คืออย่างที่บอกครับมันมัน balance ความสมดุลมันไม่ได้ นะความสมดุลไม่ได้คือการที่จะหาเงินมาคืนคนฝากเนี่ยในเวลาอันสั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
นะพร้อมๆกันเนี้ยมันก็จริงๆมีเงินเงินก็มีเจ้าของเงินอยู่แต่ว่าเงินก็คืออะไรครับก็ไปลงทุนเพื่อหารายได้เข้ามาจ่ายดอกเบี้ยกับผู้ฝากจะไปเอาเงินกลับมาจากจากผู้ที่ปล่อยกู้ไปหรือลงทุนไปเนี่ยมันต้องมีเวลามีขั้นตอน
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยหลายที่เขาก็จะมีเงินสำรองเป็นเป็นเป็นเงินที่ที่สำรองเพื่อสภาพคล่องเนี่ยตัวอย่างก็จะมีอยู่ประมาณสักสามพันล้านสี่พันล้านสองพันล้านก็แล้วแต่ไซส์ของแต่ละที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ธรรมศาสตร์เองก็มีสภาพคล่องที่ที่ที่เราเรามีอยู่ไม่มีปัญหาครับจะมาถอนเป็นเป็นหลักหลักเท่าไหร่ก็ตามเราก็มีแต่ถ้าเกิดมาจนกระทั่งถึงจุด critical อันหนึ่งเนี่ยไม่ดีละนะจุดหนึ่งที่มันมันเยอะเกินไปแล้วมาพร้อมๆกันเนี้ยอ่ามันก็จะทำให้อ่ามีมีความมีความอ่าเขาเรียกว่า
อืม
unbalance นะครับ unbalance คือทำให้สมดุลระหว่างระหว่าง balance sheet ระหว่างการที่เราจะต้อง balance ว่าการที่จะถอนเงินมาจำนวนมากในเวลาเดียวกันอันสั้นเนี่ยมาเพื่อจ่ายเนี่ยเราก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่ที่เราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อยากที่จะให้สมาชิกเนี่ยได้ดูแต่ว่าอย่างนี้ครับตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือว่าเราเองเราก็อยากให้สมาชิกเสียประโยชน์
อืม
ในการถอนมาเร็วกว่ากำหนดในการที่จะต้องเสียค่าดอกเบี้ยที่ควรจะต้องได้และสหกรณ์ก็ไม่อยากเสียประโยชน์ที่จะต้องไปจ่ายค่าดอกเบี้ยที่ควรจะต้องได้จากสหกรณ์จากที่อื่นที่เราไปที่เราไปไปไปฝากไว้หรือที่เราไปปล่อยกู้มานะครับนี่ก็เป็นประเด็นนะครับ
ค่ะ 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 อาจารย์คะ งั้นขอถามในส่วนของอย่างสหกรณ์ออมทรัพย์อย่างธรรมศาสตร์เองที่อาจารย์เป็นประธานด้วยเนี่ยค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ในสหกรณ์ของธรรมศาสตร์เนี่ยมีคนมาแย่งกันถอนออกแล้วไหมคะ เริ่มจะตกใจแล้วก็มาถอนออกอะค่ะ
ก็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 มีคนมาโทรมาถามมาถามผมเนี่ยจำนวนมากนะครับผมก็พยายามอธิบายก็มีคนกังวลใจนะครับก็ในโรงเรียนว่าเพราะเนื่องจากหลายท่านเนี่ยไม่ทราบอ่าข้อข้อเท็จจริงอย่างที่ผมเรียนให้ที่ขออนุญาตทราบแต่ก็ตกใจก็หลายคนก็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 มีความกังวลอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่ที่มาถอนอ่าจำนวนมากที่มาถอนเนี่ยเขาก็ถอนไปตามปกติอ่าไปไปซื้อที่ซื้ออะไรแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่เขาตกใจบางบางคนพอมาถึงเราก็อธิบายเขาก็เขาก็กลับบ้านไปบอกเออเข้าใจแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
บางคนก็ไม่เข้าใจหรือว่าไม่แน่ใจเขาก็บอกว่าเออขอถอนไปก่อนเดี๋ยวค่อยถ้าแน่ใจกลับมาแล้วค่อยมาฝากใหม่คือคือเขาเองอยู่ในช่วงที่ลำบากใจว่าเอ๊ะยังยังกังวลใจอยู่อะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องอย่างเงี้ย มัน <coughs> เป็นเรื่องทางเทคนิคนะเรื่องทางเทคนิคซึ่งเราเองเนี่ยก็คงอาจจะไม่สามารถอธิบายให้คนเข้าใจได้พร้อมเพรียงกันในช่วงเวลาสั้นนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสผ่านสื่อแบบนี้ผมอยากที่จะจะจะเรียนผ่านสื่อว่าความเข้าใจในเรื่องของของการลงทุนในหุ้นกู้สหกรณ์เนี่ยไม่อยากให้มองว่าเป็นหุ้นสามัญซึ่งซึ่งมันหายไปกับการกิจการที่มันล้มละลายหรือหรือว่ากิจการที่มัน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 ไปทางลบของของของการบินไทยไม่ไม่ใช่เลยครับก็ยังไงสุดท้ายในการบินไทยเนี่ยมันต้องเข้าสู่กระบวนการใดกระบวนการหนึ่งซึ่งหนึ่งก็คือถ้าเกิดไม่ปล่อยให้ล้มละลายรัฐก็ต้องอุดหนุนเงินเข้ามาเพื่อให้ทรัพย์สินมีค่ามากกว่าหนี้สินอยู่ตลอดเวลามันถึงจะฟ้องมันก็ฟ้องล้มไม่ได้ละแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะวิ่งไปในทางที่ที่จะจะฟื้นฟูตัวเองรัฐรัฐเองเนี่ยก็ต้องไปยื่นต่อศาลเพื่อให้จัดทำแผนฟื้นฟูกิจการซึ่งกิจการก็มีโอกาสกลับฟื้นฟูครับผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าสายการบินจำนวนมากในโลกนี้
อืม ค่ะ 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 อืม
เนี่ยมีสถานะคล้ายๆนี้อย่างอย่างเราเลยคล้ายๆ Japan Airlines เขาก็อยู่ในสภาวะเคยล้มละลายไปแล้วนะครับแล้วเขาก็กลับมาเฟื่องฟูกลายเป็นกิจการที่มีกำไรมากมายมหาศาลณวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะหลายที่ในโลกก็เป็นอย่างนี้นะครับเราสามารถฟื้นฟูกิจการกลับได้คราวนี้ผมต้องการยกตัวอย่างอีกเรื่องนึงก็คือว่ากรณีเลวร้ายที่เราเคยเจอมาเนี่ยเมื่อปี สี่สิบเนี่ยที่แบงก์ล้มกันระเนระนาดนะฮะ
ค่ะ
นะ สหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศไม่กระเทือนเลยฮะ
อืม
ก็จากจากที่จะให้ให้บอกว่า สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย <coughs> เป็นสถาบันทางการเงินนะที่อยู่ภายใต้ กฎหมายของของกรมส่งของกรมส่งเสริมสหกรณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีวัตถุประสงค์ชัดเจนก็เรื่องของการที่จะสร้างมาเพื่อเกื้อหนุนจุนเจือคนในองค์กรของตนที่ต้องการให้มีให้มีคนมีเงินเอาไปฝากแล้วก็เอาคนที่ไม่คนที่มีเงินน้อยรายได้น้อยก็เอาเงินเนี้ยไปใช้ในยามจำเป็นไม่ต้องไปกู้นอกระบบนะแล้วก็มีมีกำไรเนี่ยเอาไปช่วยเรื่องสาธารณประโยชน์เพื่อทุนการศึกษาเรื่องอะไรต่างๆเพื่อเป็นคุณประโยชน์ให้กับสมาชิก
ค่ะ อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยผมกำลังอยากจะเรียนสื่อไปว่าคนที่ท่านมีมีสตังค์เยอะๆเนี่ยตอนนี้ถ้าท่านไม่ได้มีเหตุจำเป็นที่ต้องเอาเงินไปใช้ในในสิ่งที่จำเป็นนะฮะก็มองอีกแง่หนึ่งก็คือว่าอยากจะให้ช่วยเหลือรากหญ้าในกลุ่มในองค์กรเดียวกันว่าเอาเงินเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็เงินหนึ่งก็คือท่านก็ไม่เสียประโยชน์จากดอกเบี้ยที่ควรจะควรจะได้รับสองก็คือสภาพคล่องของขององค์กรแต่ละที่เนี่ยก็ยังมีอยู่เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปถอนเงินมาจากเงินฝากที่อื่นหรือไปไม่ต้องไปถอนไม่ต้องไปขายพันธบัตรหุ้นกู้ของที่อื่นที่จะต้องได้รับดอกเบี้ยเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าเนี่ยการบินไทยเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยดอกเบี้ยอย่างเดียวนะ
อืม
คำถามคือถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเนี่ยคนมาแถกันถอนเยอะๆสหกรณ์แต่ละที่ต้องเอาพันธบัตรของตนที่อยู่ในบริษัทต่างๆเนี่ยไปขายในตลาดรองไปขายอ่ะแต่ขายตลาดรองเขาก็จะได้เงินต้นกลับมาแต่ว่าเขาเสียโอกาสที่ได้ดอกเบี้ยที่จะได้เป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่ะโอกาสนั้นเสียแล้วแต่เขาก็ต้องเอาเงินนี้ถอนมาเพื่อไปจ่ายเงินค่าเงินฝากที่คนถอนไปอย่างไม่มีอย่างอย่างโดยไม่มีความจำเป็น
ค่ะ อ่า
ก็เป็นการเสียโอกาสของสหกรณ์เหล่านั้นอย่างมากเลย
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ขอแทรกนิดนึงค่ะ สมมุติว่าอย่างเช่นนะคะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ยกตัวอย่างคนที่มีเงินเยอะเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กระทบกระเทือน แต่สมมติว่าอย่างสมมติเรามีเงินเก็บอยู่สัก ห้า ล้านบาท อันนี้เป็นเงินทั้งชีวิตของเราแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค อยากจะเอาไปลงทุนในหุ้นกู้ที่มีความมั่นคง อย่างเช่นไปลงกับสหกรณ์ที่ไปลงทุนให้กับการบินไทยเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าหนี้การบินไทย ทีนี้พอถึงเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้สึกว่ากระแสข่าวอะไรต่างๆด้วยทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงว่าเงินที่เราลงไปเนี่ยเราจะได้คืนไหม แล้วมันก็เป็นเงินที่มีอยู่ทั้งชีวิตของเราแล้วค่ะ
ก็ก็จริง
สมมุติมันเป็นแบบนี้เราไม่ได้มีเงินมากอาจารย์จะแนะนำยังไงคะ
นี่ไงครับตอนที่ผมบอกว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเพราะว่าคือการที่ <coughs> สหกรณ์แต่ละที่เอาเงินไปลงทุนในหุ้นกู้ของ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 การบินไทยมันเป็นสัดส่วนประมาณแค่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของของสินทรัพย์ของสหกรณ์นั้นๆถ้าดูสำรวจดูแล้วนะครับนิดเดียวครับหมายความว่าคือถือว่าผมมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมเอาเงินประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด บาทเนี่ยไปลงทุนอะไรบางอย่าง
อืม
เงินที่ผมอยู่เก้าสิบเจ็ดบาทก็ยังเป็นทุนที่ที่ที่ทำกิจการได้ตามปกติเงินฝากก็อยู่ในกองนั้นนะฮะก็มีไม่กระทบกับเงินฝากใดๆทั้งสิ้นดังนั้นคนที่มีเงินแม้แต่บาทไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสิบบาทร้อยบาทล้านบาทหรือร้อยล้านบาทอยู่ในนั้นไม่กระทบเลยแม้แต่คนเดียวครับยกเว้นว่าบางคนเนี่ยต้องการถอนเงินเนี่ยเพื่อไปลงทุนอย่างอื่นที่มีผลตอบแทนดีกว่าเราอันนั้นไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยในตลาดเนี่ย <coughs> โอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนดีกว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ในองค์กรของตนเนี่ยน้อยมากเป็นไปได้ไม่เป็นไปแทบไม่ได้เลยผมยกตัวอย่างเช่นเงินฝากประจำของสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย แล้วแต่ที่นะครับอาจจะอยู่ในช่วงที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในเงินฝากระยะยาวนะครับหรือสามถึง
ค่ะ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ครับขออภัยนะในขณะที่แบงก์
อืม
แบงก์พาณิชย์เนี่ยผมว่าอย่างมากก็ หนึ่งจุดห้า หรือ สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแล้วที่ที่จะ offer ได้นะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ที่ที่ยกเว้นว่าเขาไปซื้ออ่าเอาลงทุนเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เอาไปช้อนหุ้นนะฮะหุ้นตกแล้วก็รอหวังว่าจะกินกำไรอะไรเงี้ยก็เสี่ยงเขาอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เรียนให้ทราบว่าไม่กระทบต่อเงินฝากนะฮะหรือทุนเรือนหุ้นที่เขามีอยู่ในองค์กรแต่อย่างใดเพราะว่าเงินจำนวนที่ที่ที่เอาไปลงทุนในสหในการบินไทยเนี่ยเป็นเพียงเงินจำนวนเปอร์เซ็นต์ต่ำมากนะฮะถ้าประมาณ
อืม อืม
ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์หรือประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุนทั้งหมดที่มีเอาไปลงทุนนะฮะไม่ได้คือฝากลงทุนเนี่ยก็ไม่ไม่เยอะเลยครับไม่ได้กระทบอะไรทั้งสิ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตครับ
ค่ะ อาจารย์คะอย่างนี้งั้นขอให้อาจารย์ประเมินเป็นสองแบบละกันค่ะ ถ้าเป็น เอ่อ กรณีที่ดีที่สุดเป็น best case scenario กับเป็น worst case scenario สมมุติว่าเราไปลงทุนกับสหกรณ์แล้วเนี่ย
อืม
อะไรที่ประเมินแล้วจะดีที่สุดกับแย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของเงินนะคะ
แล้วโทษทีครับ ต้อง ต้องขอไปครับต้องขอไปต้องต้องให้เคลียร์ก่อนว่าเราไม่ได้ลงทุนกับสหกรณ์การบินไทยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สหกรณ์การบินไทยก็คือเหมือนเราเขาเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทการบิน ชนนะครับเรา
ค่ะ
ในพันธบัตรนะฮะเอกชนของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
อืม
สหกรณ์การบินไทยคือเป็นสหกรณ์หนึ่งที่เขาก็เขาก็ไปซื้อพันธบัตรของการบินไทยเหมือนกันเดี๋ยว
ค่ะ
จะเข้าใจผิดเพราะตอนนี้เนี่ยสหกรณ์ไทยเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาว่าคนไปถอนเป็นเป็นไปถอนกันเยอะแยะเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ขอให้สหกรณ์การบินไทยไม่เกี่ยวอะไรกับกับการบินไทยแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับธรรมศาสตร์
แยกกันอืม
ธรรมศาสตร์ไม่ได้ไปลงทุนในสหกรณ์การบินไทยนะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้แม้การบินไทยเนี่ยจะจะล้มไปหรือจะเสียหายไปเลยเนี่ยสหกรณ์การบินไทยเขาก็ยังอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
ผมก็ก็เห็นใจสหกรณ์การบินไทยมากว่าผู้ฝากของสหกรณ์ไทยโดยโดยหลักการเนี่ยถ้าเขายังคงเอาเงินเงินฝากฝากอยู่ปกติเนี่ยสหกรณ์การบินไทยก็ไม่ได้กระทบอะไรเพราะว่าสหกรณ์การบินไทยก็เป็นหนึ่งในเจ้าหนี้ที่เขาก็ลงทุนที่พันธบัตรของการบินไทยเหมือนกับอีกเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามสี่สิบสี่ที่แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยธรรมศาสตร์หรือที่ก็ไม่ได้เคยไปลงทุนกับสหกรณ์การบินไทย
อืม ค่ะ
นะต้องเรียนเขาเข้าใจก่อนนะครับว่าสหกรณ์การบินไทยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทการบินไทย
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้คงเข้าใจผิดกันเยอะเหมือนกันค่ะอาจารย์
นะฮะเรา เข้าใจผิดครับอันนี้ต้องเคลียร์ก่อนนะครับว่าบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ค่ะ
เป็นลูกหนี้ของสหกรณ์เจ็ดสิบสี่แห่งไม่เกี่ยวอะไรกับสหกรณ์ของการบินไทยซึ่งจริงๆน่าเห็นใจสหกรณ์การบินไทยซึ่งมีคนแห่หมดเยอะมากตอนนี้
ค่ะ อืม
เรื่องก็ต้องฝากไปด้วยว่าเจ้า
ค่ะ
พนักงานเนี่ยก็ช่วยต้องช่วยกันรักองค์กรของตนเนี่ย
อืม
ก็ควรจะต้องอาจจะมีเงินยังไม่ได้ใช้เนี่ยต้องเงินฝากในสหกรณ์ท่านเล็กเพื่อจะได้ให้สหกรณ์ท่านเนี่ยอยู่รอดนะแม้แม้บริษัทแม่จะจะจะต้องฟื้นฟูกิจการหรือต้องต้องทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสหกรณ์ก็ไม่ควรจะกระทบกระเทือนหนักขนาดนี้นะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะลามไปที่สหกรณ์อื่นๆด้วยแล้วเพราะว่าคนอื่นก็ตกใจหมดว่าที่ตกลงเนี่ยสหกรณ์การบินไทยมีปัญหากลายเป็นว่าก็เลยลามไปว่าเราไปลงทุนในสหกรณ์การบินไทย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะคนไปแห่ถอนกันออกมา
แล้วกลายเป็นว่า <coughs> จะมีปัญหาจะไปถอนแล้วทำให้เงินปัญหาไม่ใช่ครับแต่ต้องบอกว่าเงินเงินต้นของ
อืม
สองพันสามร้อย ล้านของธรรมศาสตร์ที่ลงอยู่ในบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนยังคงอยู่ในสภาพตามกฎหมายที่เราจะได้รับชำระหนี้เต็มอยู่ณขณะนี้
ค่ะ อืม
และเขาก็ยังต้องชำระดอกเบี้ยเรา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะทุกทุกของทุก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 หกเดือนปีละสองงวดเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยผมก็จะได้อีกร้อยล้านปีที่จะถึงในปีนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ของดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยของการบินไทยผมจะได้ปีเฉลี่ยปีละร้อยล้านไปเรื่อยๆทุกปีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ขอสั้นๆทิ้งท้ายหน่อยค่ะว่า สรุปแล้วถ้าสมมุติว่าเราไป
อืม
ลงทุนในสหกรณ์นะคะอ่ะไปซื้อไปซื้อทุนในสหกรณ์ที่ถือหุ้นของการบินไทย
อืม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ มันไม่ไม่ใช่ครับเข้าใจผิดครับเราไม่ได้ลงทุนในสหกรณ์เราไม่เคยไปลงทุนในหุ้นสหกรณ์อะไร
ค่ะ ค่ะเป็นสมาชิกของสหกรณ์ขออภัยค่ะอาจารย์ใช้คำผิดเป็นสมาชิกของสหกรณ์ที่ถือหุ้นกู้ของการบินไทยนะคะอย่างนี้แล้วอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรคะสำหรับสมาชิกของสหกรณ์เหล่านี้
อ่า อ๋อครับสมาชิกสหกรณ์เหล่านี้เนี่ยก็ยังคงเป็นสมาชิกแล้วก็มีถ้ามีและท่านได้สิทธิประโยชน์จากการเป็นสมาชิกท่านได้สิทธิประโยชน์จากเงินฝากที่ที่ผลตอบแทนที่ดีนะครับและท่านก็จะได้สิทธิประโยชน์จากการปันผล
ค่ะ
ของของกำไรจากการกิจการดำเนินกิจการของสหกรณ์ในของท่านที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านรีบไปถอนเงินตอนนี้เนี่ยมันมันจะมีผลครับว่าสหกรณ์ที่ที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยก็ต้องหาเงินมามาเอามาจ่าย
อืม
ที่ท่านถอนไป
อืม
ถ้าไปสมัครถ้าไปถอนพร้อมๆกันจำนวนมากเขาก็ต้องไป ถอนเงินที่เขาไปฝากต่อหรือไม่ก็เอาไปลงทุนเนี่ยเอาไปถอนก่อนกำหนดก็คือไปขายที่พันธบัตรหรืออาจจะต้องไปไป ขอกู้เงินถ้าเกิดเงินไม่พอเพราะว่าเงินที่ปล่อยกู้ไปก็ยังไม่ถึงกำหนดเขาก็ไม่ยังไม่ชำระหนี้มานะเงินที่ไปปล่อยกู้ก็มีดอกเบี้ยมาเพื่อเป็นกำไรกำไรดอกเบี้ยมาต้องมากกว่ากำไรที่จ่ายค่าเงินฝากแล้วถึงจะมีกำไรแล้วจะได้ปันผล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปันผลเนี่ยปีนึงเนี่ยธรรมศาสตร์ปีที่แล้วเราให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าเรามีเงินปันผลเนี่ยนั้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านแห่ไปถอนกันหมดเนี่ยหนึ่งโอกาสที่ท่านจะได้ ธรรมศาสตร์จะทำได้กำไรจะเท่าเดิมหรือสหกรณ์ที่ท่านเป็นสมาชิกจะได้กำไรเท่าเดิมเนี่ยมันก็จะน้อยมากเลยยิ่งยิ่งยิ่งภาวะโควิดเนี่ยก็ยิ่งยิ่งมีโอกาสน้อยอยู่แล้วเพราะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือสมาชิกที่เดือดร้อนทางการเงินดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะขอร้องพวกเราคือว่า
อืม
สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยเป็นสหกรณ์ที่มีอุดมการณ์ในการที่จะมุ่งเน้นช่วยเหลือสมาชิกนะครับโดยที่เอาเงินที่มีอยู่ในการดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
เอามาช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ช่วยสมาชิกในเรื่องการเดือดร้อนการกู้ก็ปล่อยกู้ไปนะครับแล้วก็เงินที่เหลือจากเอามาฝากมันเอาไว้อยู่เฉยๆดองไว้เฉยๆไม่ได้ก็ต้องเอาไปลงทุนนอกจากปล่อยกู้แล้วเงินที่เหลืออีกก็ต้องไปลงทุนในด้านอื่นเรามีนโยบายไม่ลงทุนในหุ้นสามัญในกรณีธรรมศาสตร์นะครับหลายที่ก็อาจจะมีบ้าง
อืม อืม ค่ะค่ะ
แต่โรงเรียนธรรมศาสตร์นี่เราไม่มีนโยบายในการไปลงทุนในหุ้นสามัญเลยแม้แต่แม้แต่ที่เดียวเราลงทุนที่เรามีความเสี่ยงที่เราเห็นว่าต่ำสุดตามนโยบายเนี่ยก็คือในในตราสารหนี้หรือในยึดในพันธบัตรรัฐบาลหรือพันธบัตรเอกชนเท่านั้นซึ่งมีดอกเบี้ยคงที่ชัดเจนและมีเงินต้นคงคงคงอยู่ตลอดเวลาเมื่อพ้นกำหนดต้องได้ชำระครบส่วนดังนั้นเนี่ยขอให้ความมั่นใจว่าหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
หุ้นกู้นะที่เราลงทุนไปในบริษัทใดๆโดยเฉพาะยิ่งกำหนดแม้จะเป็นบริษัทการบินไทยเนี่ย สัดส่วนในหุ้นกู้ที่มาเนี่ยเงินตรงนั้นเนี่ยก็จะไม่กระทบเพราะว่าหนี้ยังไม่หายหนี้เราเป็นเจ้าหนี้ก็จะมีสถานะอยู่ยังไม่หายไปไหน
ค่ะค่ะ
แม้การบินไทยจะยังมียังในอนาคต worst case บอก worst case กรณีล้มละลายเลย
อืมอืมค่ะ ค่ะ
กรณีล้มละลายเลยคือ worst case ที่สุดเนี่ยนะ worst case ที่สุดก็คือเราก็ยังได้แบ่งทรัพย์สินมาจากกองทรัพย์สินกองพิทักษ์ทรัพย์ของการบินไทยซึ่งเรามีสิทธิ์ได้รับการชำระหนี้
อืม
ก่อนเจ้าหนี้รายอื่นนะแต่หรือว่าเจ้าเจ้าหนี้รายอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้าหนี้ที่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 ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อหุ้นกู้แต่แต่การบินไทยอาจจะเป็นอาจจะไปซื้อเครื่องบินซื้ออะไรต่างที่ยังไม่ได้ชำระหรืออะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือเจ้าหนี้ที่ได้ชำระหลังสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยได้รับชำระหนี้ก่อนมีสิทธิ์ที่จะไปขอแบ่งทรัพย์มาก่อนซึ่ง
อืม
โดยปกติเนี่ยเขามีเขามีทรัพย์อยู่สองแสนห้าล้านนะหนี้เขามีสองแสนสี่แต่ของสหกรณ์นี่มีอยู่หุ้นกู้เนี่ยมีอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าล้านดังนั้นในกลุ่มสามสามหมื่นกว่าล้านเนี่ยจะได้ชำระก่อนท่านเทียบสัดส่วนดีครับว่าสามหมื่นกว่าล้านเทียบกับทรัพย์สินที่อยู่ที่มีอยู่สองแสนห้าเนี่ยไอ้สามหมื่นกว่าล้านเนี่ยยังไงก็ได้เคลียร์ก่อนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะงั้นในกรณี worst case เนี่ยผมมั่นใจเลยว่ายังไงเงินเนี่ยก็จะกลับมานะกลับมาจะได้จะหมดไม่หมดไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอนแต่ถ้าไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแปลว่าอะไรเมื่อเทียบกับสัดส่วนที่เราได้ดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยถึงพันเจ็ดร้อยกว่าล้านที่เราได้มาเนี่ยกับอีก
อืม ๆ ๆ อืม ค่ะ
สองพันสามร้อย ล้านเนี่ยเพราะครึ่งหนึ่งเราได้มาถึง หนึ่งพันสามร้อย เราเราเคยได้มาแล้ว
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่งพันสามร้อย ก็คือ สามพัน
ค่ะ
เราจะมีกำไรแต่กำไรขาดทุนนั่นเองคือขาดทุนของกำไรทีนึงสุดท้ายเนี่ยในพอร์ตการบินไทยตั้งแต่ต้นจนจบถ้าจบข่าวเลยนะจบไม่ว่า
อืม
worst case เนี่ยสุดท้ายเราก็จะได้มีเราก็ยังมีกำไรอยู่
อืม
เพราะดอกเบี้ยที่เราได้รับมาจำนวนมากถึงเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเนี่ยอยากให้สมาชิกได้คิดว่าขณะเดียวกันถ้าเป็นกรณี
ค่ะ ค่ะ
best case อ่าถ้า best case ก็คือเป็นไปได้ว่า <coughs> อ่าอ่ารัฐปรับโครงยอมปรับโครงสร้างหนี้ที่ยอมยอมปรับโครงสร้างของการบริหารของการบินไทย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ยอมเอาเงินไปลงจำนวนหนึ่งนะเพื่อเอามาเคลียร์หนี้ให้เรานะครับแล้วเราเนี่ยก็จะก็จะได้หนี้คืนมาปกติแล้วการบินไทยก็อยู่ในสภาพที่ดำเนินการได้โดยอาจจะยอมลด หุ้นสัดส่วนของตัวเองเนี่ยมาเป็นมาเป็นผู้ถือหุ้นไม่ไม่ใช่รายใหญ่ละก็อาจจะลดสภาพความเป็นรัฐวิสาหกิจมีเอกชนเข้ามาบริหาร
อืม
ได้เต็มตัวได้เต็มที่มีการฟื้นฟูกิจการที่เหมาะสมนะครับอันนี้คือ best case แต่ถ้ากลางๆที่เป็นไปได้มากสุดก็คือรัฐก็อาจจะจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการนะแล้วก็ยื่นต่อศาลให้ศาลชี้ให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการนี่แบบกลางๆถ้า
อืม ค่ะ
best worst case คือล้มละลาย best case คือไม่ไม่ไม่ฟ้องศาลฟื้นฟูไม่ฟ้องศาลล้มละลายแต่ปรับโครงสร้างกันเองก่อนนะฮะโดยที่รัฐเนี่ยเอาเงินไปลงให้เลยสักสองแสนล้านเนี่ยหรืออะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม
หรือหรือเคลียร์หนี้ให้หมดเลยหรืออย่างน้อยเคลียร์หนี้ให้กับให้กับกลุ่มที่เป็นสหกรณ์ก่อน
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นนั่นนี่คือ best case
ค่ะ
แต่เชื่อเถอะครับว่าโอกาสที่จะเป็นกลางๆเยอะมากก็คือรัฐเนี่ยเสนอแผนฟื้นฟูกิจการ
อืม อืม
แล้วแล้วทำให้กิจการนี้มีโอกาสฟื้นฟูได้โดยรัฐเนี่ยตั้งคณะกรรมการก็แล้วก็ชุดหนึ่งโดยเลือกมาจากเจ้าหนี้นะฮะทั้งหลายขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นคณะกรรมการจัดทำแผนฟื้นฟูแล้วก็ทำให้หนี้เนี่ยอาจจะถูกพักไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะแต่ไม่หายนะพักหนี้ก็คือหนี้ที่เราเราเป็นเจ้าหนี้เนี่ยอาจจะถูกพักการชำระนะดอกเบี้ยไปสักพักอาจจะอาจจะมีเสียค่าทุนดอกเบี้ยไปบ้างระดับหนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่ฟื้นฟูกิจการฟื้นฟูไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเงินมาชำระตามปกตินะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ยังไงเนี่ยทีภาพที่เห็นต่างๆเนี่ยสุดท้ายไม่ว่ายังไงสุดท้าย in the case of worst case เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เสียเงินไปจนกระทั่งเป็นเป็นศูนย์ที่หลายคน
ค่ะ อา
และถึงแม้จะเป็นศูนย์อ่ะผมบอกเลยมันก็คือ
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุนดำเนินการ
อืม
ซึ่งณวันนี้ต่อให้ตัดศูนย์ไปเลยนะมันก็คือการสำรองหนี้ที่ที่ที่คาดว่าจะเสียและตัดเป็นหนี้ศูนย์ไปก็สองพันสามร้อย
ค่ะ
ล้านเมื่อเทียบกับ สามหมื่นสี่พัน ล้าน สามหมื่นสามพัน ล้าน